สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวสคริปต์แมพ Forsaken นะครับ เป็นสคริปต์วิ่งไว แบบแก้ puzzle อัตโนมัติ ปั่นไฟอัตโนมัติประมาณนี้เกมกำลังฮิต คนที่สองแสนนะครับ ก็อย่าลืมไปซื้อสคริปต์หน้าโปรไฟล์ หน้าลิงก์ใต้คลิปก็ซื้อได้นะครับ เป็นเว็บซื้ออัตโนมัตินะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้าดิสมาด้วย นะครับนะ มาลองอันนี้ผม run สคริปต์ไปแล้วนะครับสคริปต์เรา support support ตัว run มือถือ support ตัว run บนคอมนะครับ ก็คือใช้ได้ทั้งมือถือและคอมนะครับ แล้วก็ ตัว run ฟรีก็ใช้ได้เยอะแยะนะครับผมนี่ผมใช้สคริปต์นะครับ ของฟรีก็เล่นได้ ไม่ต้องซื้อแบบ สองร้อย อะไรอย่างนี้ ซื้อแค่สคริปต์พอ มีกันโดนเตะ กันโดน anti-cheat นะครับ มีปรับความไวนะครับ อันนี้ผมปรับไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวไวเกินเดี๋ยวร้องกันนะครับ Jump value คือโดดสูง อันนี้เอาไว้จูพอ นี่นะครับผมมาและ Utility ตรงนี้นะครับ ก็คือพวก auto ชนะ auto ใช้เครื่องปั่นนะครับ ส่วนอันนี้ผมปรับเป็น อี เอส พี ก็คือมองเห็นของทะลุนะ เห็นฆาตกรได้ แต่บอกเลยว่าฆาตกรสู้เรา เฮ้ย มันวิ่ง ปรับความไวขึ้นอีกนิดหน่อย ปรับจำด้วย เดี๋ยวมันตามทันนะครับ เดี๋ยวป่านนี้เจสันก็เรียบร้อย ส่วนเราก็ไปปั่นไฟช่วยเพื่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้มันตามไม่หยุดเลยเนี่ย โอ้หายแล้วนะครับ เราก็เนียนๆ ไปปั่นไฟอัตโนมัตินะครับ เห็นปะ เนี่ยเห็นปะเราไม่ต้องเล่นอะไรเลยนะครับ มันชนะให้เราเอง เนี่ยเห็นปะผมผมปล่อยจอเลยนะ เนี่ยโคตรไว แป๊บเดียวก็คือได้แล้ว วิ่งมาต่อ อันนี้ไม่มี stamina ไม่มีวันหมดนะครับ วิ่งได้รัวๆ เนี่ยเอามาเล่นต่อ อันนี้เพื่อนเล่นไม่จบ เนี่ย ว่าเนี่ยเห็นปะเห็นเนี่ยอยู่ตรงนี้ อันนี้เล่นไปแล้วนะครับ อันนี้ใช้ยา อันนี้เล่นไปแล้วเหลืออะไรอีก เหลืออันเดียวครับ นี่เล่นแล้ว น่าจะอันนี้ปะ เอ้าหายไปไหนวะ อันสุดท้าย ไปกวนตีนอันนี้ดีกว่า อันนี้ระเบิดเหรออ๋อบ็อกซี่โคล่าวิ่งไวนะครับ นี่จุกจุกผีชิวนะครับ เป็นไง ไล่ไม่ทันนะครับ หลบ นี่กูโดดข้ามหัวด้วย เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ แทงด้วย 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 เอากวนตีนดิมาดิ เอา นี่ครับ มันไม่ไล่ผมแล้วนะครับ ไอ้เหี้ย ไล่ไม่ได้ไง เราก็ไปปั่นไฟอันสุดท้าย มึงอยู่ไหนเนี่ย นี่นะครับ คือที่แบบระบบ อี เอส พี เนี่ย คือเป็นการมองทะลุนะ มัน มันคือการมองทะลุ แต่ที่เราเห็นแค่แบบ วับวับเงี้ย คือเพราะว่า เกมมันจะลบ ไอ้เครื่อง อี เอส พี ออกไปเลยนะครับ ถ้าสมมติมันอยู่ในกำแพงอย่างเงี้ย มันก็เลยเห็นได้แค่แบบอย่างนี้นะครับ ก็คือเกมมันจะลบออกไปเลย แล้วค่อยโผล่ตอนเรามองเห็น เป็นระบบของมัน เราทำอะไรไม่ได้ อันท้ายอยู่ไหนวะ เอาดี เพื่อนช่วยกูหน่อยดี เต็มเซิร์ฟเลยเนี่ย เฮ้ย นี่ครับ หาคนเดียวนะ ประมาณนี้ แล้วผมว่าผมหาไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ อยู่ไหนวะอันท้าย มีใครเคยเล่นด่านนี้ปะ แทงด้วย จุกหลบ เอ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่มันเอาจัดนะ ไอ้นี่มันเอาจริงนะเนี่ย นี่คือทางหนีเหรอ อันนี้ผมไม่เคยเล่นแบบนี้แล้วจริงอะ มันไม่มีเลยเหรอ ผมว่าหาทั่วแล้วนะ นี่มันก็จะบอกว่าเจสันอยู่นี่ อันนี้คือเครื่องปั่นไฟนะครับ generator คือเครื่องปั่นไฟ นี่โดดหลบข้ามหัวด้วย ไหนวะ เฮ้ย มันไม่มีจริงเหรอ คือเหมือนมันบั๊กป่ะเนี่ยทุกคน เพราะว่าเนี่ยผมดูทั้งแมปแล้วนะ มันไม่มีนะทุกคน เนี่ยตรงนี้ก็ไม่มี อันนี้หาไปแล้วมันจะมีตรงรถอีกอะ เหมือนมีแค่สี่อันจริงอะ อ้าว ไม่เป็นไร น่าจะชนะนะครับผม ก็ ประมาณนี้สำหรับสคริปต์ของเรานะครับ ก็สามารถไปซื้อกันได้ ราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทแบบถาวรนะครับ แต่ถ้ารายเดือน สองร้อย บาท support หลายเกม แล้วก็หลาย Executor หรือว่าตัวรันนะครับ ก็อย่าลืมไปซื้อกันด้วย